ไงถึงบ้านเราแล้ว อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปกินละกัน เดี๋ยวไอคิวนั่งดู นี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปออฟฟิศหรือจะไปกับพี่ ไม่เอา โอเค สักพักจะไป ออฟฟิศนะ ไหนนะงานต้องส่งลูกค้า ติ๊ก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  เดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อน สวัสดีค่ะ อ๋อ ให้ทำงานอันนี้เหรอคะ โฆษณาน้ำโค้กใช่ไหมคะ อ๋อ แล้วก็มีอะไรด้วยใช่ไหม อ๋อ โอเคค่ะ อันนี้มันเป็นของ อ๋อ โอเค โอเคค่ะ อ๋อ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ถ้าจะ cancel หรือไม่ได้อะไรเดี๋ยวก็ บอกได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไหนดูสิ ถ่ายรูปสักหน่อย แล้วก็สวยเหมือนกัน งาน โอ้ โอ้ พี่เดียหิวข้าว โอเค โอเค เดี๋ยวพี่สั่งให้ เอาอะไร เอาพิซซ่าก็ได้ ฮัลโหลค่ะ พอดีจะสั่งพิซซ่าหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ เอาหน้าอะไรคิว หน้าแฮมชีสค่ะ แฮม